ว่าเพื่อนบ้านกูว่าคุณมาจะพุ่นล่ะ
เพราะว่า นะเป็นเพื่อนบ้านกัน
คอยว่าคอยมาจะพุ่น จริง ๆแล้วผมว่านะ
อืม
บรรพบุรุษผมมาจากฝั่งนู้นแหละ
จริงเหรอจริงพี่วุฒิ
คำพูดก็คล้ายๆกันแต่ฝั่งนู้นจะลึกกว่าเราหน่อย
อ๋อใช่ โอ
อย่างเช่น
้
ไปไปน้ำหาเบิ้งดู
เออ
ฝั่งนู้นบอกไปซอกหาเบิ้ง
เออเออเออ
มันจะลึกลึกกว่าเรานิดนึงแต่ใกล้
อ่า
ๆ กันอ่ะ
ไป
อัปเดตอัปเดตด้วยนะครับ
คุณคุณถ่ายกับแฟนคลับกันผมไปหาโตโน่ก่อนนะคุณแฟนคลับคุณยังอยู่เยอะเลยอ่ะมา
เฮ้ยจะทีมคอย
มาแล้วจะตามมาบอกเอ้า
ครับผม เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับ มาพี่มาพี่
มา
โอเคนะครับ โอเคนะมาลุ้นพี่โน่กันนะพี่วุฒินะ